สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับกิจกรรมนะคะ MU-X The Next Peak Fest นะคะ ตรงเซ็นทรัลนครปฐมนะคะ ชั้น G ค่ะ
โอเคเราพบกับพวกเราทีมงานรับจบกับพี่แม็กซ์พี่ดีมได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค ในงานคุ้มสุดๆแน่นอนนี่
โลโก้ RS โอ้โห
จะบอกว่าสัญลักษณ์ RS ไม่ธรรมดานะคะพี่ทิว
ครับ
เพราะเขาเป็นสัญลักษณ์ RS ที่มีเสียวสีเขียวลามตีน
นี่
ใช่แล้วค่ะ
ดูตรงนี้ปุ๊บรู้เลยเด่นมาแต่ไกลมันมีความเท่มันมีความสปอร์ตอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮเออ นี่คือในส่วนของกระจังหน้า
ใช่ค่ะ
ครับมีอะไรต่อ แต่หมาผมกระโดดอย่างนี้ไม่ค่อยได้ โดดขึ้นหัวผมอย่างเดียว ตอนนอน
อยู่ที่การฝึกแล้วแหละ
นี่สมปืนครับคานต่ำสมปืน เออหมุนตัว หมุนตัว เอาหมุนตัว เอาหมุนตัว คอยไว้ ยกมือไหว้ด้วยเต้นด้วยครับ โอ้โห สมปืนเต้นได้ตามจังหวะเพลง นี่หมุนตัวโชว์ขอเสียงปรบมือให้สมปืนหน่อยแล้ว นี่ฮะส่งปืนโชว์เต้นครับ ดึกๆส่งปืนไม่ค่อยอยู่บ้าน ออกไปเที่ยวผับตลอด เลยเต้นเก่ง นี่หมุนตัว ขอเสียงปรบมือหน่อย
สมปื้อเขาก็มีผลงานนะคะ เป็นภาพยนตร์โฆษณานะคะ
ส่งปืนเล่นโฆษณานะครับ
เราจะมาทดสอบสมาธิสมปื๊ดกันนะคะ พี่มุ้ยเอาขนมวางไว้เลยค่ะ วางไว้ที่จมูกเขาเลยค่ะ
เอา โอ้โหแม่
ใช
จ่มูกหนูก็ดีซะด้วยกลิ่นมันหอมเหลือเกิน
ไม่ได้เลยค่ะ เราทดสอบก่อนนะคะ เราจะนับหนึ่ง
โอ้น้ำลายจะไหลแล้ว
สอง กลืนไปก่อนกลืนน้ำลายไปก่อน
แม่โอ้ยหิวอ่ะมันไม่ไหวอ่ะแม่
ให้
ตบมือหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โห สุเดชพร้อมแล้วสุเดชโดดโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับที่สุรเดชขายาวเพราะสุรเดชโดดเชือกทุกวัน สุรเดชโดดอย่างนี้ได้เป็นร้อยที แต่สุรเดชบอกว่าขอเสียงปรบมือให้ผมหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมองหน้าเลย <laughs> ตัวนี้นี่ความสามารถเยอะ โอ้โห นี่ฮะชิฟู โอ้หมุนตัวโชว์โอ้โหหมุนตัวโชว์ โอ้โหหมุนตัวโชว์ไม่ปรบมือให้น้องหน่อยเหรอครับ
น้องหมาสายพันธุ์ชิวาว่านะคะ เป็นน้องหมาที่สายพันธุ์เล็กที่สุดนะคะ
โอ้โห น้องเก่งมาก body balance น้องดีมาก นี่ฮะ โอ้โห แม่หนูเป็นหมาหนูไม่ใช่คนจะให้เดินสองขาอยู่ได้นี่ไงโชว์ซะเลยนี่รีบมาด้วยรีบมาด้วย ชิฟูกระโดดสูงมากครับ กระโดดไปเลยสไลด์หลบสไลด์หลบ <laughs> ชิฟูสไลด์หลบเลยตัวเซ็นเซอร์8จุดเดินแล้วไม่มีหลงทางซิกแซกก็ได้โอ้ยการขับขี่ปลอดภัยเพราะชิฟูมี ADAS ครับโอ้โห เก่งขนาดนี้เดินไปอย่างเดียวไม่ได้ขอเดินกลับซะด้วยนี่ ไป ตบมือดังๆให้กับชิฟูหน่อยแล้ว นี่ฮะโอ้โหน้องไม่มีตกตัวเก่งมากหมุนตัวอีกหนึ่งรอบ แล้วคอยด้วยถอยหลังได้ด้วย โอ้โห เดินขึ้นมากระโดดรอลงด้วย เดินมากระโดดปุ๊บ กระโดดกลับอีก
กลับมา ค่ะ
นี่ดึงกลับเองด้วยเอานี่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 ขอฟูไปฟูฟู
กลับทางเดิมลูกกลับทางเดิม
กลับทางเดิมเอาดึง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 เองดึงเองดึงเองขึ้นเองโอ้โหอย่างเก่ง
ใช่
โอ้โหชิ
ไม่แนะนำให้น้องๆทำเองนะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างอันตรายค่ะเดี๋ยวชิฟูแสดงให้ดูก่อนนะคะ
ครับ นี่ครับชิฟูจะโชว์ไต่เชือกครับ
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้โห ใจไม่ต้องรีบนะชิฟูชิฟูบอกว่าทอมครูซทำได้ ชิฟูก็ทำได้เพราะนี่คือชิฟู Impossible โอ้โหเป็นไงฮะ โอ้โห มาแบบ Mission Impossible เลย ให้ตายจริงๆแล้วเราได้ขอสถานที่เอาไว้นะครับเพื่อเอาเชือกไปพันที่ระเบียงชั้นสอง
ข้างบนข้างบน
นะ
ที่อะไร
นี่ฮะจอห์นนี่ฮะ จอห์นนี่ก็เป็นเพื่อนกับทอมครูซขอไต่โชว์บ้างโอ้โหดูครับ จอห์นนี่ Impossible เวลาเรามองไปที่หน้าจอห์นนี่ก็งงว่ามันทำได้ไงเพราะหน้ามันงงนะ <laughs>
ไปแบบงงๆ
ไปแบบงงๆแต่มันทำได้ครับนี่โชว์เดินกลับด้วย
กลับมาด้วยกลับมา
โอ้โหเป็นไงฮะ ศูนย์ถ่วงดีมาก จอห์นนี่โอ้โห นี่ขนาดพันทัชชุนนะขาสั้นๆแต่จอห์นนี่เขามีเรดาร์ตรงกลางดี ไต่ถังถอยหลังเลย โอ้โห
มากลับมากลับมา
จอห์น เฮ้ยโอ้โหปรบมือให้จอห์นหน่อยครับโอ้โห
โอ้ยจานฮาวบอกว่าขอตัวช่วยนี่
ส่งปืนมาช่วยจอห์นครับ ส่งปืนไปช้าๆนะจอห์นขาสั้น
เอากลับมากลับมา เอาเปิด
เออ ปืนปืนปืนอย่าเร็วปืนปืนอย่าเร็วจอห์นขาสั้นปืนโอ้ยปืนไปเร็วเหลือเกิน ไปช้าๆนะปืนไปช้าๆปืนเอาปืนก็จะกิ้งจอนก็จะกิ้ง
เอาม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 า
ปืนไปช้าๆไปแบบ slow อย่างเงี้ยปืน
อาจารย์ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นปืนเขาช้าแล้วช้าแล้ว
เอ้ยจอนบ่นใหญ่เลย บ่น ไปเร็วเหลือเกินกว่าถ้าพร้อมแล้ว music มา
มา
3 2 1 ไป
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยอ้าว
ไปไป เต้นด้วยเร็ว เต้นด้วยเต้นด้วย นั่งยังไงก็ได้อย่านั่งทับหน้าหมาก็พอ เฮ้ย เฮ้ย ไปยัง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 เพลงยังไม่หยุ เพลงยังไม่หยุดไปก่อน ไปแล้วโอ้เอา
โอ้ โอ้โอ้
โอ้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 ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน โอ้โห
โอ้
โอ้ยเก็บเลย
เปลี่ยนตัวสิค่ะ
ไป music มา พี่แมรี่ลง รีบรีบ น้องๆเดินอย่างกดดันเล่นอย่างตั้งใจมาก เอาแล้ว เออเอา
โวยมีโวย
แมรี่บอกฉันนั่งก่อนอ่ะ ฉันนั่งก่อนอ่ะ ฉันไม่ลงด้วยฉันนั่งก่อน เบียดด้วยเบียดด้วยเอาสิเอาสิ
เราจะตัดสินยังไงดีคะ
อ้าว ใครคิดว่าแมรี่นั่งก่อนครับ โอ้ ใครคิดว่าน้องคนนี้นั่งก่อนครับ อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวเป็นเอกฉันท์
อ้าว อ้าว แมรี่ก็ไม่ลงด้วย แมรี่ ฉันชนะฉันชนะฉันนั่งก่อน
โอเคโอเค
โอเคแมรี่โอเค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 นี่เถียงฉันชนะฉันนั่งก่อน
อ้าวน้องขามารับของรางวัลค่ะ
รับของรางวัลเลยค่ะลูกคนสามมาสอง
อ้าว
ฉันนั่งคนเดียวฉันรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ฉันรู้แล้วฉันนั่งอันนี้อ้าว นั่งกันสบายเลยนะเราอ่ะ ใครนั่งก่อนครับ รีบรีบรีบ โอ้โหเอาแล้ว
โอ้ โอ้
เกมครั้งนี้มันช่างใหญ่หลวงนัก รู้แล้วจอนฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าแกได้นั่งจอนฉันรู้แล้ว รับของรางวัลเลยค่ะลูก โอ้โห มาเลยสองเอาเป็นว่าถ้าเกิดคนตกรอบผมจะให้แมรี่กับจอนนี่เขาสู้กันเองด้วยนะว่าใครจะเป็นแชมป์ พร้อมแล้ว music มา Good boy มัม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  good เออ มัมมัม good boy แมรี่ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเอาว่ะแมรี่ตกรอบว่ะ
โอ้โหโอ้โห
เอาว่ะ
หน้าน้องจริงจังมาก
โอเค มาพบกันนะครับทุกคน